สวัสดีครับท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูวิธีการเปลี่ยนก๊อกอ่างล้างหน้านะ มันเป็นก๊อกผสม น้ำร้อนน้ำเย็น แล้ววันนี้เราก็จะใส่เฉพาะเป็น น้ำเย็นอย่างเดียวน้ำร้อนไม่เอา นี่คือก๊อกตัวใหม่ มีน้ำร้อนน้ำเย็นอย่างเดียวไม่มีน้ำร้อนตัวเก่าจะเป็นก๊อกผสมน้ำร้อนน้ำเย็นนะ ต้องปิดต้องปิดน้ำก่อนปิดปั๊ม อันนี้เรามาดูการถอดก๊อกผสมไขควงมา ก๊อกผสมถอดยากมากเลยครับท่านผู้ชม มีอะไรเช็ดเอากระดาษทิชชู่มาหน่อยข้างหลังเลยผนังห้องน้ำเลย มีไหม ไม่มีก็ไม่เอา นี่ถอดตรงนี้ ถอดยากมากเลยนะครับท่านผู้ชมก๊อกผสมมันแคบ นะครับท่านผู้ชมก๊อกผสมจะเป็นแบบหน้าตาแบบนี้ ก็จะเหมือนก๊อกทั่วไปนั่นแหละ แต่ข้างล่างมันจะ มีสายสองสายสลับเข้าน้ำร้อนกับน้ำเย็น เนี่ยนี่สายหนึ่ง นี่สายหนึ่งนะ เนี่ย เดี๋ยวเราจะถอดดูเดี๋ยวถอดเสร็จแล้วจะให้ท่านผู้ชมดูชัดๆว่าก๊อกผสมเป็นหน้าตายังไง ต่อไปก็จะเป็นการใส่ ก๊อกอ่างล้างหน้านะตัวใหม่ ตอนน้องเราถอดของเก่าแล้วนี่ของใหม่ ครับ แล้วก็เดี๋ยวลงไปดูเลยอันนี้ยาง ยางไว้ไว้ไว้ตรงบนนะขาตรงนี้ไม่ต้องออก ครับ จับไว้อย่างนี้ จับไว้ จับไว้ แล้วก็จะมุดข้างล่าง เวลาเขาบอกให้หมุนมาให้หมุนมาตรงๆนะ อ้าวหมุนมาตรงๆ ตรงยัง ตรงยัง เอาพูดบ้าง ตรงยัง
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
แน่นไหม
โอเคได้แล้วได้แล้ว
โอเคเอาสายน้ำดีมา ก่อนที่จะเปิดจะเอาสายนี้เข้าก๊อกแล้วเราเปิดน้ำทิ้งก่อน น้ำจะดำปีเลยเห็นไหม ปล่อยให้มันใสนะ ก็เริ่มน่าจะใสแล้ว พอมันใสแล้วก็ใส่สายน้ำดีเลย แล้วก็มาใส่ตัวล่าง ตัวนี้ มาเลย เอาครีมขันนิดนึง แล้วก็เปิดน้ำ เปิดน้ำดู ก็สำเร็จเสร็จงานนะครับ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ลาก่อนครับ สวัสดีครับ